ที่หาดไก่แบ้นะครับ ก็คืออากาศดีนะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับทุกคนนักท่องเที่ยวแบบเยอะจริงๆเลย อีกวันหนึ่งนะครับของเราทั้งสองคนเนาะวันนี้ก็ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือนะครับเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติที่จังหวัดตราดนะครับนะครับ ไปกินอาหารเช้านะครับที่โรงแรมมณีจันทร์เนาะก็อาหารก็คือมีหลากหลายนะครับ มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งครับ มีไข่มีเรียกว่าผลไม้นะครับอย่างอื่นด้วยแล้วก็มีน้ำน้ำคั้นน้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะคั้นสดอร่อยครับ เดวิดนี่ก็กินอะไรเนี่ยเรียกว่า ติ่มซำใช่ไหมเมื่อเช้าเดวิดกินติ่มซำไปนะครับ แล้วก็ หลายอย่างอยู่ซาลาเปาเอยทั้งขนมปังเอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็กินเป็นอาหารไทยนะครับ อาหารไทยก็ อาหารอร่อยนะ ที่โรงแรมมณีจันทร์นะแล้วก็แพ็คกระเป๋าเสร็จนะครับ ทุกอย่างขับรถนะครับ จากโรงแรมเนาะมาที่นี่ประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเจ็ดสิบ กว่ากิโลนั่นเองนะครับเฟอร์รี่ทั้งรถทั้งคนเนี่ยก็คือ สอง คนรถคันหนึ่งสองร้อยแปดสิบ บาทครับเกาะช้างเรามาบ่อยแล้วนะ Often come to เกาะช้างอ่ะ ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละครับ แต่ชอบชอบตลอดนะครับที่นี่ ว้าว
Loading up the other one. They're running. Both. One, they got three going.
Oh, the pot noodle here, mama. All the stuff.
Oh, I've never seen a queue this long.
หลังจากที่เรานะครับนั่งเรือเฟอร์รี่มานะครับประมาณสัก ยี่สิบ นาทีครับไม่ไกลเท่าไหร่เนาะเช็คอินเสร็จใช่ไหมครับ ก็ไป เอากระเป๋าเข้าห้องใช่ไหมครับ แล้วก็ ก็คือ เอ่อเอากระเป๋าเข้าห้องแล้วก็แพ็คกระเป๋าเสร็จใช่ไหมครับก็คือต้องซักเอาเสื้อผ้าไปซักนะครับ ก็ถือนั่นแหละเป็นถุงสีแดงๆ <laughs> เป็นกระเป๋าสีแดงสิใช่ไหมครับเนี่ยกระเป๋าสีแดงเนี่ยคนก็มองใหญ่เลยนะแบบ <laughs> ตกใจนะแบบผู้ชายเดินถือกระเป๋าสีชมพูกระเป๋าสีชมพูไม่ใช่สีแดงนะครับ ก็นั่นแหละ ก็มาเดินตรงที่หาดไก่แบ้นะครับ ก็คืออากาศดีนะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับทุกคนนักท่องเที่ยวแบบเยอะจริงๆเลย ว้าว
Indian restaurant right here.
Walk a bit to see if there any change here in Kai Bae. ก็เดินถ่ายไปตรงชายหาดนะครับ ก็เจอน้องช้างด้วย ช้างก็สองสามตัวนะครับ แล้วก็เดินกลับมาตรงฝั่งนี้แล้วก็มานั่งตรงนี้นะครับ ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ละ นี่ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นบริเวณของหาดเนาะ หาดไก่แบ้นะครับ สวยวันนี้สวยมาก น้ำก็ประมาณนี้น้ำไม่น้ำขึ้นเนี่ยไม่ใช่น้ำลงนะครับ เนี่ยครับทุกคน It's rain though.
We saw more in Europe than we've seen here. Mm, so good.
เนาะตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ร้านบานาน่าครับหรือว่าร้านกล้วยนั่นเองครับที่เกาะช้างเนาะก็นั่นแหละนั่ง relax ก็สั่งของหวานมานะพานาคอตต้านะครับ แล้วก็ไปกินอาหารนะครับเป็นอาหารฝรั่งนะครับ อาหารฝรั่งก็เป็นร้านประจำนั่นแหละที่เราไปเคยกินแล้วก็สั่งมาหลายอย่างอยู่กับสามสี่อย่างนะครับเป็นอ่าพวกขนมปังกับแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกนั่นแหละครับ อาหารฝรั่งผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ <laughs> อร่อยอยู่อร่อยอยู่ แต่ลมคือแรงมากนะครับ <laughs> ลมแรงแล้วแบบหนาวนะวันนี้ อ่าเดวิดยังบอกว่าหนาวเลยนะ บอกว่าเธอเธอไปหาไปหาเสื้อกันหนาวมาใส่ดีกว่า <laughs> ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเกาะช้างเบียร์ festival นะครับ ก็ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับ สวยอยู่นะครับ แต่ไม่มีลูกค้ายังไม่มีลูกค้าเลยเนาะโอ้ doggy สวัสดีเช้าๆนะครับ ที่เกาะช้างนั่นเองนะครับเนาะวันนี้ก็ตื่นแต่เช้ามานะครับ ก็ไปออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายตอนสิบเอ้ยเก้าโมงกว่าๆนะครับเก้าโมงนิดๆเนาะแล้วก็เดวิดเนี่ยก็อ่าพอดีมีงานด้วยครับ Zoom meeting นั่นแหละอ่าผมก็เลยแบบ เพราะว่าถ้า Zoom meeting เนี่ยเดินผ่าน ถ้าอยู่ในโรงแรมมันจะมีมันจะเห็นเตียงทุกอย่างจะเป็นของในห้องประมาณนั้นนะก็ใส่เป็นฟิลเตอร์แล้วบล็อกนะครับ บล็อก <laughs> ไม่ให้เห็นข้างหลังอ่ะแล้วก็ไม่ให้ใครเดินผ่านนะ ผมก็เลยแบบว่าโอเคงั้นฉันออกกำลังกายแล้วกันนะครับ ก็ออกกำลังกายเสร็จประมาณสักสิบโมงครึ่งเอ้ยสิบโมงสิบนาทีนะครับของเราเดี๋ยวให้ดูนะว่าสั่งอะไรมาบ้างนะครับ ทุกคนเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ relax จริง ๆ เลยนะครับเนาะกลับไทยแล้วแบบหลังจากแบบว่าเจอครอบครัวแล้วใช่ไหมครับแบบ relax เดวิดก็คือแบบ relax no more work for you now.
I've got to do a little bit more, about another thirty minutes or so.
I sit. โอเค
When we get back to the room, I'll have
no ก็เดวิดก็ต้องยังต้องตอบอีเมลต้องทำงานนะครับเนาะก็นั่นแหละเดี๋ยวให้ดูนะครับเนาะเมื่อคืนก็นอนดีครับ เหนื่อยด้วยขับรถกดว่าตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่โรงแรมอาวานะครับแล้วก็นั่นแหละมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับอ่าวิวสวยนะ มาที่นี่ปีที่แล้วก็มานะครับเนาะก็พักอยู่ตรงข้ามกันฝั่งโน้นนั่นแหละติดติดกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็อ่าที่จะมี happy hour ด้วยนะครับ ก็จะครึ่งหนึ่งเนาะราคาก็ถูกกว่านะครับ <laughs> ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่มานั่งตรงนี้นะครับ Yeah.
In Laos.
Yes. Amazing. Very nice.
Restaurant and bar here.
Oh,
อร่อยมาก
okay.
อืม Good taste นะ อร่อยนะ Okay guys, so I want to show you a little bit of, I don't know, a little bit like food area. When you come last time, it's not like this. Just yeah. นี่
Put that on.
เนี่ย เมื่อวานก็ไปเดินนั่นแหละ เดิน เดินดูเดินสำรวจแถวไก่แบ้นะครับ ไก่แบ้ก็ไปเจอหาดหาดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่จะเป็นหาดหรอกว่าแถวนี้ก็เป็นหาดไก่แบ้นะครับ ก็ไปเจอร้านหนึ่งนะชื่อว่าร้านคาบาน่านะครับ เมื่อวานก็นั่งนั่งชิลนั่งพักผ่อนนะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นคิดว่าตอนนี้น้ำน่าจะลงแล้วนะครับ ก็ถ้าน้ำลงก็เดินข้ามไปฝั่งนี้ได้ไง แต่ถ้าน้ำไม่ลงเราก็ต้องเดินข้างใน ที่ <laughs> อยู่ในถนนน่ะติดถนนเนาะลงน้ำวันนี้คือน้ำเย็นมากนะครับ แบบเย็นสุดๆอะนะครับ Friendly to them.
Mm.
I mean like come here normally.
Okay.
มากินอาหารค่ำเนาะเป็นร้านอาหารชื่อว่าข้าวขวัญนะครับ ข้าวขวัญเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารแบบแบบสไตล์โมเดิร์นไทย เป็นอาหารไทยสไตล์โมเดิร์นนะครับ ที่เป็นแบบคงรสชาติความไทยอยู่ คือมันจะเป็นแบบอ่าโมเดิร์นมากนะครับโมเดิร์นนี่แหละ แต่อาหารนี่คือแบบรสชาติคือแบบไทยไทยไทยเลยครับ อร่อยก็สั่งกินไปสองอย่างแล้วนะครับ อันแรกก็จะเป็นเมี่ยงคำนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็เป็นอ่าอ่าลาบลาบไก่เนาะ
Okay.
ใช่ อันแรกเนี่ยเดวิดอ่าอันแรกเนี่ยอร่อยนะ แต่อันที่สองอร่อยกว่านะครับนั่นแหละแล้วก็ลูกค้าเต็มร้านนะ ถ้าไม่จองคือไม่ได้กินนะครับที่นี่เนาะร้านอาหารข้าวขวัญนะตามป้ายเลยครับ It's bad bug.
Bay bug.
Yeah, what's called the one look like prawn, but big tail.
Crayfish.
No. Crayfish.
Lobster.
No. No. Bad bug. It's ผัดกะเพรา
Mm.
yeah?
Yeah.
ผัดกะเพรา okay.
Okay, well.
Spicy. This one's spicy.
Okay.
Yeah. Pura like the snake.
Can I try that?
Yeah, try, try, try.
จะปั้นตา อืม You like tempura?
Hairy melon.
Hairy melon, yeah. Yeah. You know the banana didn't peel skin out?
Oh, so we're going to scoop it out.
Yeah.
Okay.
<laughs> Crème brûlée เราต้องนั่งข้างนอกนะ เพราะข้างในคือเต็มร้านนะครับ จองตั้งแต่ อ่าสองวันก่อนก็จองนะ แต่เขาบอกให้นั่งข้างบนน่ะ แล้วลมมันแรงไง ก็เลยลงมาอ่าอีกวันหนึ่งมันก็เลยมาจองตรงแบบหน้าร้านแล้วกันนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ย มีทั้งหมดสามโต๊ะที่นั่งข้างๆถนนเลยนะ นะครับเนาะนั่นแหละ